คุณผู้ชมคะเกิดอะไรขึ้นคะหลังจากคุณบอยศิริชัยค่ะได้มาโพสต์แบบนี้ลงโปรไฟล์ส่วนตัวนะคะคุณผู้ชมทำให้แฟนคลับ เอฟ ซี เนี่ยตกใจกันใหญ่เลยค่ะว่าใครนะคะที่ทำให้บอสบอยศิริชัยหัวร้อนได้ขนาดนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะโดยที่บอสบอยนะคะได้โพสต์ที่มีใจความบอกว่าว่าวแบบนี้ก็ได้บอกว่านี่นะคะคุณผู้ชมทำให้หลายๆคนเนี่ยถึงกับตกใจว่าทำไมนะคะบอสถึงได้หัวเสียนะคะคุณผู้ชมค่ะใครไปทำอะไรให้บอสบอยหรือเปล่านะคะหรือว่ามีปัญหากับซ้อแอนนะคะคุณผู้ชมคะแต่ว่าทางซ้อแอนเองนะคะก็ได้มาคอมเมนต์ใต้โพสต์ของคุณบอยเหมือนกันค่ะคุณผู้ชมคะโดยที่บอกว่าบล็อกนะคะบรู้ว่าบล็อกผู้ใดค่ะพี่น้องค่ะแต่ก็ไม่เข้าใจนะคะแฟนคลับ เอฟ ซี นะคะก็ยังไม่ได้ไปถล่มนะคะคุณผู้ชมค่ะแค่เป็นกำลังใจแล้วก็เชียร์อยู่ห่างๆค่ะแล้วก็คอยให้กำลังใจนะคะคุณบอยศิริชัยแล้วก็ซ้อแอนอรดีนะคะคุณผู้ชมค่ะโดยที่แฟนคลับ เอฟ ซี นะคะก็ให้กำลังใจบอสเยอะมากๆค่ะคุณผู้ชมค่ะ บอกว่าอย่าโมโหเด้อนี่นะคะไผคือสมกาแท้เนาะกับบอสบอยศิริชัยนี้นะคะ หลายคนก็ส่งกำลังใจนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทางคุณบอยศิริชัยบางคนก็ยังสงสัยอยู่นะคะคุณผู้ชมค่ะว่าผู้ใดเฮ็ดอีหยังให้ผิดใจนะคะเป็นอย่างน้อลูกนี่นะคะหลายคนก็สงสัยแฟนคลับก็ตามเชียร์ตามสงสัยกับถามแน่นะคะพี่น้องคะก็มีหลายคนที่ถามเข้ามานะคะว่าเกิดอีหยังขึ้นเป็นอย่างน้อจะบอสเว้าให้ฟังเนี่ยจ้านี่นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้บอสบอยศิริชัยนะคะคุณผู้ชมค่ะบ่รู้ว่าเกิดอีหยังขึ้นเนาะค่ะที่ได้ออกมาโพสต์แบบนี้กลางดึกนะคะพี่น้องค่ะทำเอาแฟนคลับ เอฟ ซี หลายคนเนี่ยถึงกับปั่นป่วนเอาไม่อยู่เลยนะคะอยากรู้นะคะหลายๆคนสงสัยนะคะพี่น้องค่ะว่าใครที่จะมาทำให้บอสบอยศิริชัยหัวร้อนได้ขนาดนี้ค่ะแล้วก็ทางซ้อแอนเองเนี่ยก็ไม่นิ่งนะคะคุณผู้ชมค่ะมีการโพสต์ผ่านสตอรี่ค่ะซ้อแอนนะคะโพสต์ผ่านสตอรี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะบอกว่าคนบ่เข้าใจกับบ่เข้าใจเนาะนี่นะคะเกิดอีหยังขึ้นเนาะค่ะพี่น้องคะบ่เข้าใจกันแบบใดเนาะนี่นะคะก็ไม่ได้แปลว่ามีปัญหากันนะคะระหว่างบอสกับซอนะคะคุณผู้ชมคะอาจจะมีปัญหากับทางอื่นเนาะค่ะแล้วก็มาทัวร์ลงนะคะทำให้แบบบอสบอยเนี่ยโมโหนะคะคุณผู้ชมค่ะแต่ว่าก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันนะคะเพราะว่าเมื่อเช้านี้ยังเห็นเล่นอยู่กับน้องพลอยนะคะพาคุณแม่แอนนะคะไปทัวร์คอนเสิร์ตอยู่ที่กทมนะคะคุณผู้ชมค่ะแม่แอนไปทัวร์คอนเสิร์ตหลายวันนะคะงานนี้นะคะเอาน้องเพชรกับน้องพลอยไปอยู่ด้วยซะเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะน่าจะหลายวันอยู่นะคะก็มีคุณบอยศิริชัยนะคะไปด้วยค่ะคุณผู้ชมค่ะน่ารักมากๆเลยนะคะพาน้องขี่รถเล่นชมสวนนะคะชมธรรมชาตินะคะที่ว่าไปแสดงเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็คือสวยมากๆแล้วก็น่ารักจริงๆค่ะน้องเพชรน้องพลอยนะคะคุณผู้ชมค่ะกำลังเป็นตาฮักเนาะค่ะตอนนี้ก็คือ พาลองพาล้ำนะคะจากน้อยกับซิใหญ่ขึ้นกับซิเป็นอ่าหมอลำคือพ่อกับแม่แล้วนะคะน่ารักจริงๆเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะก็ไปติดตามกันได้นะคะแล้วก็เมื่อคืนนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะทางคุณแอนอรดีค่ะแล้วก็คุณบอยศิริชัยนะคะได้ออกมากราบขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่เจ้าภาพใหญ่ใจดีนะคะครอบครัวตระกูลฉลองชัยตะศักกูลและครอบครัวเปลี่ยนแก้วพร้อมทั้งคณะกรรมการฝ่ายจัดงานพร้อมผู้ดูแลส่วนเกี่ยวข้องในการจัดงานในวันนี้ที่ให้ความเมตตาหมอลำใจเกินร้อยแล้วก็แอนอรดีและบิวจิตรฉรีญามาแสดงในงานอุปสมบทอันยิ่งใหญ่นี้นะคะ ที่บ้านวังว้าตำบลยางสาวอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะคุณผู้ชมค่ะขอขอบพระคุณพี่น้องชาวอำเภอวิเชียรบุรีทุกๆท่านและขอบพระคุณพี่น้องที่รับชมให้กำลังใจหน้าเวทีทุกๆท่านครับนี่นะคะแล้วก็ภาพบรรยากาศน่ารักอบอุ่นอย่างหนึ่งนะคะคุณผู้ชมค่ะพี่น้องแน่นเต็มเวทีค่ะแล้วก็งานนี้นะคะพ่อบอยแล้วก็แม่แอนนะคะนำน้องพีพีค่ะมาขึ้นบนเวทีด้วยนะคะน่ารักมากๆสำหรับสาวเพชรสาวพลอยนะคะพี่น้องค่ะขึ้นเวทีกับคุณพ่อคุณแม่นะคะตอนนี้น่าจะขึ้นจนแบบชินแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะไม่มีความแบบตื่นเวทีแต่อย่างใดนะคะน้อง enjoy น่ารักมากๆค่ะคุณผู้ชมค่ะโดยแฟนคลับก็ชื่นชอบนะคะ happy นะคะที่เห็นน้องเพชรกับน้องพลอยนะคะมาขึ้นเวทีกับคุณพ่อบอยแล้วก็แม่แอนค่ะคุณผู้ชมค่ะแฟนคลับก็ยังชมกันสนั่นเลยนะคะคุณผู้ชมบอกว่าครอบครัวอบอุ่นน่ารักจังเลยนะคะน่ารักมากค่ะพ่อก็หล่อแม่ก็สวยลูกๆก็น่ารักนี่นะคะครอบครัวปุริสายอบอุ่นมากค่ะหนาฮักแท้นี่นะคะครอบครัวอบอุ่นมากเลยเดินทางปลอดภัยในทุกเส้นทางนะลูกนี่นะคะบางคนก็บอกว่ารักนะเจ้าแฝดเจ้าแฝดน่ารักมากๆเลยนี่นะคะคุณผู้ชม มากหลายติดตามทุกที่ที่มาเขตเพชรบูรณ์ปานนี่ลูกซ้ายแม่ยังกลับ ไม่ถึงหล่มสักเลยค่ะนี่หลายคนก็มักติดตามนะคะคุณบอยแล้วก็คุณแอนนะคะคุณผู้ชมค่ะเรียกได้ว่าตอนนี้นะคะชีวิตคุณพ่อลูกอ่อนกับคุณแม่ลูกอ่อนเนี่ยเรียกได้ว่ากำลังวุ่นวายสนุกสนานกันเลยทีเดียวค่ะตอนนี้นะคะพาลูกจ๋านะคะไปทัวร์คอนเสิร์ตไปเที่ยวนะคะพี่น้องค่ะเวลาที่ออกคอนเสิร์ตที่ไหนนะคะก็จะพาน้องไปเที่ยวเล่นนะคะเปิดหูเปิดตาอาจจะดูธรรมชาติบ้างนะคะคุณผู้ชมค่ะกำลังน่ารักเลยนะคะน้องเพชรน้องพลอยก็คือสิหูจากความดีหลายนะคะพี่น้องค่ะใหญ่ขึ้นก็คือสิได้เป็นหมอลำเหมือนแม่แอนเลยนะคะ แล้วก็บอสบอยนี่พาลองพาล้ำแล้วเนี่ยค่ะพี่น้องค่ะแล้วน้องน่ารักจริงๆเรียนรู้ไวมากๆนะคะคุณผู้ชมค่ะนี่นะคะแฟนคลับก็ยังแห่ชื่นชมน้องเพชรน้องพลอยด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะบอกว่าน้องพลอยน้องเพชรมีแววตาที่สดใสร่าเริงและมีความสุขเพราะได้อยู่ในอ้อมกอดของพ่อบอยแม่แอนและเครือญาติทุกคนที่มีแต่ความรักและความเมตตามอบให้เห็นแล้วมีความสุขอบอุ่นใจมากค่ะ นี่นะคะ ใช่จ้าไม่ว่าจะไปไหนทุกที่หรือทำอะไรก็ตาม เอาเด็กเล็กไปให้บอกกล่าว ปกปักรักษาคุ้มครองจะได้ไม่มีอะไรมาทักมาท้วงเลยจ้า พ่อบอยแม่แอนเป็นคนที่ทำบุญ และบุญครั้งนี้จะส่งให้ และบุญครั้งนี้จะส่งให้พ่อแม่เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานเด็กสองคนมีบุญวาสนามาเกิดจริงๆได้อยู่ในอ้อมกอดพ่อบอยแล้วก็แม่แอนค่ะ มักนิสัยคำเว้าคำจาของบอสบอยและตอนนี้ทั้งมักทั้งหลงเต้าแฝดนี้นะคะพ่อบอยกับแม่แอนสอนลูกดีจริงๆเลยนะคะถึงจะมีดราม่าแต่กะบ่ได้ใส่ใจอีหยังเนาะค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าดราม่าเรื่องไม่เป็นเรื่องนะคะเด็กน้อยส่ำนี้ก็บ่ทันได้รู้จักความพอสิเว้าออกคำเป็นเนาะค่ะพี่น้องค่ะน้องกำลังฝึกพูดนะคะไม่ใช่จะเรียกพ่อเรียกแม่ได้เลยนะคะก็คือก็คือออกเสียงสระได้อยู่นะคะตอนนี้ป้าป้าหม่าม้านะคะน้องพอได้แต่โตขึ้นเดี๋ยวน้องก็เรียกพ่อเรียกแม่เองนะคะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้ก็คือหัดให้น้องเว้านี่คือน้องเว้าเก่งเว้าได้นี่คือสุดยอดแล้วนะคะพี่น้องค่ะยังไงก็ติดตามกันต่อไปนะคะสำหรับข่าวสารนะคะน้องเพชรน้องพลอยแล้วก็คุณบอยกับคุณแอนค่ะคุณผู้ชมนี่นะคะน่ารักจริงๆเลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมส่งกำลังใจนะคะให้ทางคุณบอยศิริชัยแล้วก็คุณแอนอรดีด้วยแล้วกันค่ะไม่รู้ว่าเจอดราม่าหรือคำพูดอะไรที่สะเทือนใจหรือเปล่านะคุณผู้ชมค่ะที่เฮ็ดให้บอสนะคะต้องโมโหแบบนี้นะคะพี่น้องคะซึ่งมันไม่มีใครทราบได้จริงๆนะคะอาจจะเป็นความรู้สึกหรือเรื่องส่วนตัวก็เป็นได้นะคะคุณผู้ชมค่ะยังไงก็เป็นกำลังใจค่ะให้ทางซ้อแอนอรดีค่ะแล้วก็บอสบอยศิริชัยด้วยแล้วกันนะคะคุณผู้ชมค่ะส่วนวันนี้นะคะต้องขออนุญาตลาไปก่อนค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะมีข่าวสารอะไรใหม่ๆอัปเดตค่ะเดี๋ยวจะรีบมาอัปเดตให้คุณผู้ชมทราบเลยแล้วกันค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ